Paula style ทำง่ายกินแซ่บสวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาทำเมนูง่ายๆสไตล์พอล่าอีกแล้วค่ะเพื่อนขาเมนูแอดจัด วันก่อนทำซุกี้น้ำนะคะ วันนี้ก็จะทำซุกี้ผัดแห้งนะคะ ซึ่งเหลือรับประทานจากสุกี้น้ำผักเยอะนะคะ ก็จะมีวุ้นเส้นนะคะ มีเห็ดนะคะ ผักรวมมิตรเลยนะคะ เพื่อนก็จะมีซีฟู้ดนะคะมีกุ้งมีปลาหมึกสการอบแล้วก็หมูหมักนะคะเพื่อนนะคะ เตรียมเสร็จเรียบร้อยพระราชจะมาทำเป็นสุกี้แห้งนะคะ เพื่อนมาลงมือกันเลยค่ะ กระทะร้อนก็ใส่กระเทียมสับนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ พอล่าก็จะเอาหมูลงไปผัดก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่ไข่ค่ะ ทานไม่หมดก็เอามาทำเป็นเมนูประยุกต์นะเพื่อนเนาะกินน้ำแล้วก็มาชิมแห้ง <laughs> จะทิ้งก็เสียดายของเหลือเยอะนะคะ ทำที่ไรก็กินไม่หมดสักทีหรอกค่ะ เหมือนทำก็ไม่เยอะนะ ตอนหิวนะคะ พออิ่มแล้วก็เหลือกินนะคะเพื่อน <laughs> จากนั้นก็เอากุ้งนะคะ กุ้งปลาหมึกนะคะ สการอบ ต้องผัดพวกนี้ก่อนนะคะเพื่อนนะคะ ผัดให้สุกมันจะไม่เหม็นคาวนะคะ ก่อนจะใส่เส้นหรือใส่ผักนะคะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนี่สูตรพอล่าเองนะคะเพื่อน <laughs> ตอนนี้กุ้งเหลืองนะคะ ก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ ใส่วุ้นเส้น ใส่เห็ดนะคะ ใส่ผักนะคะ ตามสไตล์เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ซอสสุกี้เลยนะคะเพื่อนนะคะ ซอสสุกี้สำเร็จรูปนะคะ ยี่ห้อนี้อร่อยค่ะนะคะ ชอบ เผ็ดกำลังพอดีนะคะ ถ้าใครชอบก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ก็ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ คนอร์ปรุงรสนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนจนผักสุกเนาะ ค่ะเพื่อนผัดสุกี้ง่ายๆสไตล์พอล่าวันนี้ก็นะคะเมนูแอดจัดสีสันออกมาก็น่าทานนะคะสีเหลืองน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวพอล่าก็ปรุงไม่ทานโชว์นะคะ ค่ะเพื่อนเมนูง่ายๆสไตล์พอล่าวันนี้นะผัดสุกี้แห้งรวมมิตรนะคะ เพื่อนนะคะซีฟู้ดนะคะทำออกมาสีสันน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนชิมแล้วอร่อยมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จนมีความสุขความเจริญนะคะ สวัสดีค่ะ